อายเต๊ะดึงธนาธรร่วมหลักสูตร CEO IDOL เผยสูตรสำเร็จในการบริหารธุรกิจหมดเปลือก เพื่อทำธุรกิจไทยสู่ตลาดโลก เปิดแถลงข่าวกันไปแล้วกับ CEO IDOL รุ่นที่ สอง งานนี้หัวเรือใหญ่อย่างอายวราไพลิน เต๊ะศตวรรษ รวมตัวกันกับอาร์ตวศิน เบอร์ดี้บดินทร์ ที่ดึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ร่วมเป็นวิทยากรพิเศษ สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ และสอนกลยุทธ์เชิงธุรกิจแบบไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน พร้อมเผยผลกระทบสงครามตะวันออกกลาง จะสร้างรายได้เข้าประเทศมากมาย เร่งส่งเสริมธุรกิจส่งออก
ธาได้ออกมาโพสต์ถึงในเรื่องเหตุการณ์เอ่อทางอิสราเอลอันนี้ได้เห็นไหมครับ
โอ้โหไม่ได้ตามเลยไม่ได้ตามเลยคุณพิธาโพสต์ว่าอะไร
อ๋อ อ่าได้โพสต์ว่าเหมือนแบบสำหรับใครที่มีญาติที่อยู่ทางนู้นให้ส่งข้อมูลต่างๆมาที่
เพราะผมเข้าใจเอ่อคือผมไม่ได้ตามเรื่องเยอะนะแต่ผมเข้าใจว่าทางเอ่อคุณพิธานะครับก็หวังดีกับเอ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทย
ครับ อืม
นะครับที่เอ่อยัง กลับมาไม่ได้นะครับที่ติดอยู่ท่ามกลางภาวะสงคราม
ครับ อืม
นะครับแล้วต้องการที่จะเป็นมือหนึ่งที่มีโอกาสช่วยเหลือนะครับผมเข้าใจว่าข้อมูลที่ทางคุณพิธาได้มาจากการ inbox แล้วก็จากการติดต่อทางญาติมิตรเอ่อของคนที่ยังอยู่ที่นู่นเนี่ยนะครับก็มีการประสานกับทางกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
นะครับเพื่อให้ข้อมูลเพื่อให้กระทรวงต่างประเทศไปเร่งดำเนินการ
คือนะคอมเมนต์ที่แบบมันเหมือนทัวร์ลงก็คือกลัวว่าข้อมูลจะ หลุดออกไปเอออะไรอย่างเงี้ยในการที่
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยผมไม่ได้ตามเลย
อืม
อืม
สสำหรับเรามองว่ายังไงครับคือถ้าในการที่รวบรวมข้อมูลส่งมาที่ทางเมลของคุณพิธา
เรื่องอะไรครับ อืมผมผมจากเอ่อเท่าเท่าที่ทราบนะครับก็มีอยู่หลายเคสนะครับที่เอ่อเราได้รับข้อมูลมือหนึ่งก่อนที่จะส่งให้กระทรวงต่างประเทศซึ่งทำให้กระทรวงต่างประเทศนะครับเอ่อได้มีการตระหนักถึงในเคสต่างๆที่อาจจะยังไม่มีข้อมูลอยู่
มองว่าเป็นเรื่องที่ดี ครับ
นะครับซึ่งก็จะทำให้การช่วยเหลือนะครับเอ่อเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ คุณธนาธรรู้สึกยังไงบ้างที่ณตอนนี้เขาบอกเขามองว่าเอ่อพรรคก้าวไกลคือ เลือกสสที่จะมาเป็นสสเนี่ยเลือกจากหน้าตา
โอ้ยผมว่าไม่ใช่หรอกฮะผมว่าดูดูการทำงานของสสในสภาเป็นเครื่องตัดสินดีกว่าเนาะผมว่าเอ่อสสก้าวไกลหกหกเนี่ยโดยภาพรวมนะครับมีคุณสมบัติเอ่อมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางเอ่อที่ดีกว่าสสรอบอนาคตใหม่เยอะเลย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนผมเชื่อว่าพวกเขาจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่ดีให้สี่ปีในการทำงานในสภาเป็นตัวตัดสินเขาดีกว่านะครับขอให้ทุกท่านติดตามการประชุมสภาติดตามการทำงานของสสนะครับเอ่อ ผมเชื่อว่าการเลือกตั้ง หกหก สส หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคนของพรรคก้าวไกล จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าสมัยพรรคอนาคตใหม่ครับ
อืมคืออย่างตอนที่เป็นของพรรคอนาคตใหม่คือเรามีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างครับ
อืม อะไรคืออนาคตใหม่เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเวลามันน้อยมาก
อืม
อนาคตใหม่ได้รับการเป็นพรรคได้รับการตั้งเป็นนิติบุคคลเป็นพรรคการเมืองเนี่ยวันที่ หก ตุลา สองห้าหกหนึ่ง พฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนา
ไม่นาน
มีเวลา ห้าเดือนเท่านั้นเอง
ห้าเดือน อืม
นะครับเข้าสู่การเลือกตั้งดังนั้นต้องบอกว่าโอกาสในการทำความรู้ความเข้าใจเรื่องนโยบายโอกาสที่จะสร้างคุณค่าร่วมกันภายในพรรคโอกาสที่จะคัดเลือกผู้สมัครน้อยกว่าพรรคก้าวไกลเยอะมากนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลผมคิดว่าผลการเลือกตั้งมันก็บอกด้วยตัวมันเองนะครับว่าผู้สมัครรอบนี้มีศักยภาพมากกว่านะครับจนทำให้พวกเขามีทำให้พวกสสพรรคก้าวไกลนะครับมีสสเขตนะครับเป็นร้อยคนนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้คุณภาพของผู้สมัครของพรรคก้าวไกลดีกว่าพรรคอนาคตใหม่
อย่างอย่างรอบนี้คือทางก้าวไกลอะครับก็มีดาราที่ลงมาอ่าสมัครแล้วก็ได้เป็นเลยสองคน
อืมอืม อืม
ครับเออคือคิดว่าข้างหน้าวันในวันข้างหน้าจะมีดาราที่แบบเออเข้ามา
โอ้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกฮะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอถ้าเข้ามาสมัครที่พรรคก้าวไกลทุกคนมีโอกาสเท่ากันนะครับถ้าคุณมีความสามารถคุณเป็นสสได้ไม่จำเป็นต้องมีตระกูลใหญ่โตไม่จำเป็นต้องมีเงินทองร่ำรวยไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาดีขอให้คุณมีความรู้ความสามารถ ทุกคนเป็นสสได้การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคนการเมืองเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเราสนับสนุนให้คนธรรมดาที่มีความรู้ความสามารถและอยากจะเสียสละเอาเวลาเอาความรู้ความสามารถของตัวเองมาพัฒนาประเทศมาทำการเมืองการเมืองไม่ใช่สิ่งเลวร้ายดังนั้น ถ้าไปดูสสนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามีทั้งครูมีทั้งหมอมีทั้งนักนโยบายพลังงานมีทั้งเจ้าของธุรกิจเอกชนนะครับมีทั้งนักบัญชีมีทั้งนักแสดงมีทั้ง
แอล จี บี ที
หลากหลายสาขาอาชีพนะครับนี่แหละครับผมคิดว่า คือพรรคการเมืองที่ผมอยากเห็นคือพรรคที่มีความหลากหลาย
อืม โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะสำหรับครับ CEO IDOL วันนี้เป็นรุ่นที่สองสำหรับรุ่นแรกมันประสบความสำเร็จขนาดไหนครับ
รุ่นแรกพี่เต๊ะ
ต้องเรียกว่าน้ำตาไหลเมื่อกี้เราดูคลิปเรามีคลิปรวบรวมรุ่นแรกอยู่
เออคือ ใช่
คือแบบเฮ้ยแบบ มันไม่ง่ายนะครับที่เราจะรวบรวม สิบ speaker ระดับประเทศ
อืม
อืม
ให้อยู่ในคลาสเดียว แล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเราไม่ใช่แค่ speaker ที่เก่ง เรายังรวบรวมนักเรียนที่เก่งด้วย ไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่ลงชื่อจะได้เรียนนะครับ อันนี้เรามีทีมสกรีนว่าเอ้ย
ค่ะ สัมภาษณ์
ต้องสัมภาษณ์ก่อนว่า
ใช่
ธุรกิจเขาเป็นแบบไหน
คุณมาจากบริษัทไหนธุรกิจอะไรคุณเป็นคนลักษณะประมาณไหน
ใช่ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะข้อดีของรุ่นหนึ่งก็คือเราเห็นความ success เราภูมิใจ คือหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสสนิทกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ไปทำธุรกิจกันต่อยอดกันได้ลงทุนกันจริงๆ
brother งานกันด้วยอืม
ซึ่งต้องด้วยความที่ เอ่อคอนเซปต์เราเนี่ยคือเรารวบรวมผู้นำทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอ่อตำแหน่งตั้งแต่ผู้จัดการ
อืม
จี เอ็ม หรือคุณเป็น ซี อี โอ เนี่ยคุณเป็นผู้บริหารคนหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็จะได้มาต่อยอดจากอะไรอีก สิบ คนที่เป็น speaker ที่เป็นไอดอลและอย่างหนึ่งเราให้โอกาสนักเรียนรุ่นหนึ่งนะคะได้เป็นแบบอย่างหรือได้เป็นไอดอลคนต่อไปด้วย
นี่มาด้วยวันนี้รุ่นหนึ่งก็มาด้วย
ใช่วันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็มา
มาเยี่ยมเราด้วยอ่า
แล้วก็ยังมีรุ่นหนึ่งถึงสามคนนะคะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสมาเป็นหนึ่งใน Special Speaker เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราจะมีเราจะเรียกเขาว่า
อืม
CEO Next Idol เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นเวทีหรือเป็น center ที่ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้นำต่างจังหวัด หรือผู้นำที่เขามีของใน ทั่วประเทศเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมาบอกต่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นรุ่นต่อไปเหมือนกัน
คือหลายคนเก่งครับแต่ว่าเขาไม่มีเวทีแล้วก็เห็นว่าอย่างนักเรียนที่มาเรียนกับเราคลาสแรกเนี่ยโอ้โหเก่งมาก
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่หลายจังหวัดเลยเนาะ
แล้วเพราะทุกคนครับเวลาเรียนเสร็จเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือน
อืม
present ตัวเองในวันสุดท้ายในการพูด
ค่ะ
หลายคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นคนที่
มีของ
มีของแต่เขาไม่มีเวที
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นไอเดียจริงๆเป็นไอเดียสดๆร้อนๆเลยซ้ำว่าเฮ้ยไม่ได้อะเราต้องเอาเขามาพูดอะ
อืม
คือคุณเป็นแค่นักเรียนที่เสียดายของมากต้องเป็น speaker นะครับเราก็เห็นว่าการจัดครั้งที่สองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีและคราวนี้ก็ไม่ใช่แค่เป็นผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ ภาคเอกชน
มีทั้งหน่วยงานของรัฐด้วย
รัฐวิสาหกิจด้วยภาครัฐด้วย
มาด้วย เยอะมากนะครับ
ใช่ เพื่อมาเป็นแบบมาเพื่อมาเชื่อมโยงการ connect กันเพื่อให้เกิดความ success ในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
มากมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ feedback อย่างหนึ่งคือบางคนเนี่ยยอมรับว่าอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อ่
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าสิบการเรียนสิบครั้งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่
าใช่
อืม
การเดินทางเขาอาจจะยาก
ลำบาก
ลำบาก
นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยจริงๆ
อ่าครับ
อืม
คลาสที่ผ่านมาก็มีต่างจังหวัดเยอะเขาก็โอ้โหต้องตั้งใจลางานมาเลย
เยอะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยมีไอเดียว่าในเมื่อกรุงเทพเนี่ยมันยากสำหรับบางคน
อืม
เราจะบุกไปที่บ้านเขา
อืม
ครับก็มีสามจังหวัดที่เราจะเตรียมตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าที่เรา
อืม
ใช่เรื่องนี้แหละเราอยากมาพูดเรื่องนี้
จะไป เชียงใหม่ครับเตรียมตัวเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ขอนแก่นนะฮะเรา
หัวเมืองเลย
หัวเมืองฮะแล้วก็ภูเก็ต
อีสานแล้วก็ภูเก็ต
CEO IDOL เราจะบุกที่นั่นนะจะ
เออ
ใช่ค่ะ
เป็นคลาส
ก็คือลงทุกภาค
แต่เป็นคลาสระยะสั้นฮะ
ค่ะเป็น
ครับ
อืม
คลาสระยะสั้น on tour
สองวัน on tour ครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่ามีผู้ประกอบการหลายคนคือติดตามเพจแล้วอยากมาแต่
ใช่
สิบวันมาไม่ได้
เรารับ feedback มาอย่างนั้น ใช่ แต่พอสิบครั้งเขาก็ติดเรื่องการเดินทาง
ใช่
ต้องแบบเคลียร์คิวจริงๆ แต่เนี้ยเราจะบุกไปหาเขา
ครับ
นะคะ แล้วก็เอาเขามารวมตัวนี่แหละนะคะ ในคลาสต่อๆไปด้วย
คือหลายคนเนี่ยไม่รู้เอ๊ะถ้ามาเรียนสิบครั้งจะได้อะไรอยากให้เขาลองเรียนก่อนนะพอเรียนที่
อืม
เรียกว่าเรียนที่พื้นที่ตัวเอง
อืม
ใช่ระยะสั้น
เสร็จปุ๊บเราจะกลับรวบรวมทุกคนมารวมเหมือนเป็นแคมป์ฮะอ่าเป็นแคมป์ก็คือแต่ละปีเราจะจัดอย่างเงี้ยอยู่แล้วฮะเป็นคลาสใหญ่ๆอยู่แล้วแล้วจับทุกคนมารวมกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
คือเราเรามุ่งเน้นในเรื่องของความ success ที่ผู้นำของหลาย ๆ จังหวัดจะได้รับนะคะ
ใช่
ในเรื่องของการพัฒนา เพราะไอเชื่อว่าอย่างหลาย ๆ คนที่มาเรียนบางคนเขาอยู่ภาคใต้เขาก็จะบอกว่า คือมันค่อนข้างตันแล้วเนาะพอเขาเป็นบน
อืม
ๆ ของจังหวัดอะเขาก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงเขาถึงจะได้ต่อยอดตรงนี้ทำยังไงเขาถึงเอ่อจะได้แบบเอ่
ครับ อืม
พัฒนาตัวเองเขาหมดไฟแล้วแหละเขาอยากจะได้อะไรใหม่ๆแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย CEO IDOL ค่อนข้างตอบโจทย์วันนี้เราก็เลยปรึกษากันพี่เต้ก็ได้ไอเดียว่าโอเคงั้นถึงเวลาแล้ว
ต้องทำละ
เดี๋ยวเราจะต้องทำแล้วเราทำทำยังไงก็ได้เพื่อให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราจึงมารวมตัวเป็น community เดียวกันอยู่ดีค่ะ
คือผมคิดว่าการ การสร้างความสัมพันธ์ในแต่ละจังหวัดก็สำคัญนะอย่างผมที่ผมยกอย่างภูเก็ตเงี้ยคือหลายคนก็ต่างคนต่างอยู่นะนักธุรกิจ
อืม เมืองเศรษฐกิจด้วยนะ
แต่ต่างคนต่างอยู่
อืม
คำถามคือใครจะเชื่อมล่ะซีเราจะเชื่อมเขาเมื่อเชื่อมภูเก็ตได้เชื่อมจังหวัดรอบรอบนอกได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเชื่อมกันที่กรุงเทพอีกทีหนึ่งมันคือเชื่อมทั้งประเทศนะฮะนั่นแสดงว่าต่อไปเราจะมี
ค่ะ
partner ในเชิงธุรกิจที่กว้างและใหญ่มากขึ้นแล้วก็เข้มแข็งด้วยสำคัญสุดคือมาตรฐานอย่างที่ผมบอกคือว่าเราไม่ได้หมายถึงว่าใครอยากจะเรียนก็เรียนได้แต่เราอยากจะคัดคนกลุ่มคนที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันเสริมสร้างกัน
ใช่
ไม่เอาแบบมาแล้วโกงกันมาแล้วทะเลาะวิวาทมาแล้วเอาเปรียบกันไม่เอา
และที่ที่สำคัญคือขอเลยอย่าอย่ามองว่าเฮ้ยเราอิงต่อต่อซ้ายต่อขวาต่อพรรคใดพรรคหนึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าไอเพียงแต่มองประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมองในเนื้อหาของหลักสูตรมองในศักยภาพของผู้สอนนะคะว่าใครจะมาเป็น
นะครับ ครับ ครับ
Special Speaker คนต่อๆไปของรุ่นต่อๆไป
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดได้ดูตั้งแต่คลาสแรกจนถึงคลาสนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
เราถ้าถ้าพูดถึงกลุ่มคนที่อ่าเขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยทุกพรรคเลยฮะหลากหลายมากนะฮะเราไม่ได้แบ่งฝั่งอะไรเลยนะครับ
หลากหลายมาก หลากหลายมาก ใช่
เพียงแต่สำคัญสุดคือเราอยากให้คนได้ประโยชน์จากเขาเรียกว่าความรู้ความสามารถของเขา
จริงค่ะ
นะครับก็เลยอย่างวันนี้ก็คุณเอกมาแล้วก็ดีใจเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาก็มีความสามารถในการบริหารองค์กรขนาดใหญ่นะครับ
จริงจริงๆมีการซาวเสียงแต่ละภาคหรือยังครับว่าเป็นยังไงบ้าง feedback ถ้าเราจะถ้าเราจะไป
แต่ละภาคหมายถึงว่า
อ่าในคอร์สในคอร์สเล็ก
จริงๆจริงๆมีเพราะว่าเรามีทางโซเชียลมีเดียด้วยเนาะมีการยิง
ครับ
ad ไปแล้วก็มีการสัมภาษณ์พูดคุยทางโทรศัพท์หลายคนที่สนใจเนี่ยติดเรื่องของ
ครับ แต่ติด เวลา
การการเดินทางและเวลาจริงๆ
ๆอืม
ครับ
แต่เขาอยากเรียนมากๆซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปรอดูรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าซึ่งพี่เต้ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้นะคะจัดให้
ครับ
ซี อี โอ ที่อยู่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดเลยเพราะว่านักธุรกิจจริงๆอ่ะมีมีทุกภาคแล้วเราคิดว่าการเดินทางที่จะทำให้อย่างขอนแก่นเนี่ยก็จะเป็น center ของฝั่งอีสาน
ครับ
ครับ
ก็น่าจะเดินทางสะดวกแล้วง่ายขึ้น
สำคัญคือมีกลุ่มพี่น้องนักธุรกิจชาวลาวติดต่อสื่อได้เยอะมากแต่เขามาไม่ได้
นะคะ ใช่ชาวลาว ชาวลาวก็อยากมา
ก็เลยเอ้ยขอนแก่นหรือฝั่งนั้นก็จะกลายเป็นทางออกให้กับเขา
ใกล้ขึ้น
แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเราแค่รวบรวมนักธุรกิจฝั่งอีสานแต่กลายเป็นว่าพี่น้องชาวลาวก็ได้มาเจอนักธุรกิจชาวอีสาน
ค่ะ
อืม
คือตอนนี้เราเราเหมือนเราเหมือนบริหารประเทศเลยนะ <laughs> คือผมคิดว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันมันไม่ใช่เรื่องของ คอร์สธุรกิจแต่มันคือการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจของพี่น้องในหลากหลายพื้นที่ด้วย
อืมประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจริงๆแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเริ่มพัฒนาที่หัวหัวก่อน leader ก่อน
อืม
มันก็จะทำให้การพัฒนานั้นนำไปสู่กลุ่มทีมงานของเขาย่อยลงไปเรื่อยๆไอ้ว่าตรงนี้ค่อนข้างจะตรงตรงจุดแล้วเราเป็นเอกชนเราทำได้เลย
ย่อยลงมาอืม ครับ
อืม
ก็เลยเป็นอีกความตั้งใจฮะแล้วก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยว่า
ค่ะ
ซีโร่ไม่ไม่ได้เป็นคลาสที่แบบเขาเรียกว่าเรียนเพื่อเอามัน แต่มันเป็นคลาสที่พัฒนาจริงๆ
อืม
เราไม่ได้แค่
เกิดจากความตั้งใจจริง
อยากให้คนมาแล้วสนุกแล้วก็ปาร์ตี้ได้ connection ไม่ใช่ เรียนเราเรียนจริง เรามีการทำข้อสอบ และคราวนี้จะเข้มข้นกว่าคราวที่แล้ว
ๆใช่
เพราะว่าคราวที่แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราเนอะ บางทีเราก็เอ้ยลืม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 ข้อนั้นข้อนี้เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เราตั้งใจว่า
ไม่ให้ตกหล่นเลยในความตั้งใจทุกความตั้งใจ
แต่ละคลาสจะต้องมีการทำการบ้านข้อสอบ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนมาเรียนเนี่ย โทษนะฮะ
มีการประเมินตัวเอง
เดินทางก็มา บางคนก็ไกล
อืม
เสียเวลามาแล้ว
อืม
มันต้องมีอะไรกลับไปอ่ะ
อืม
อย่างน้อย
ไม่ใช่แค่แบบว่า เอ้ย มาสนุกสนาน แล้วก็กลับบ้านไม่ใช่
ใช่
มัน มันต้องกลับไปพัฒนาองค์กรได้จริงครับ นี่คือความตั้งใจของเรา
เราค่อนข้างที่จะคัดจริงจังใช่ไหมครับในเรื่องของธุรกิจเพราะในบางธุรกิจก็แฝงมาด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆครับ
ความที่แบบเป็น
ใช่
ต่างๆลูกโซ่เอย
คือผม
ใช่
ใดๆเอยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเรียนตามตรง คือถ้าเราไม่คัดอ่ะ สามร้อย คน ง่ายมากเลย แต่พอเราคัดอ่ะ ถามว่า เอาจริงๆนะฮะ ในมุมของเราเนี่ย CEO IDOL เราก็อยากให้คนมาเยอะ
อืม
แต่คำถามคือ ถ้ามาเยอะเราไม่ได้คุณภาพ แล้วมาทำลายองค์กร
มันก็เสียเรา
มัน มันมีประโยชน์นะสำหรับผมนะ
อืม
ผมคิดว่าวันนี้มาที่ ห้าหกสิบ คนเนี่ย ผม happy
กำลังดี
เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เราคัดจริงๆ
อืม
อืม
แล้วสังเกต สังเกตได้เลยครับ เมื่อตอนช่วงเช้า ทุกคนก็มากันตรงเวลา แล้วผมได้มีโอกาสคุยกับนักธุรกิจหลายๆคน เขานี้จริงๆ
อืม
เขาพูดถึงปัญหาที่เขาเผชิญ แล้วเขาอยากจะเจอ speaker คนนี้ เพราะเขารู้ว่าคำตอบคนนี้จะตอบเขาได้
อืม
อืม
คือเขาไม่ได้มาแค่แบบ เอ้ย เดี๋ยวฉันอยากรู้จักคนนั้นนะ จะได้ขอเบอร์แลกธุรกิจกันไม่ใช่
อืมอืมอืม
เขาอยากมาเรียน
แล้วเราข้อดีของการเรียนออฟไลน์อะค่ะคือมันจะทำให้เราได้เจอตัว
อืม
นะคะเพื่อนร่วมร่วมคลาสแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราบางทีเราทำงานอะเราก็จะจมอยู่ในกับกับภาวะที่เราแบบบางทีเครียด
อืม
บางทีมัน down บางทีมันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยพอออกมาแบบเนี้ยชีวิตเหมือนได้เริ่มใหม่อะพี่เต้เออจากคนที่เป็น
เจอผู้คนเนอะ มีชีวิตชีวาหน่อย
introvert เองเนี่ยก็สามารถพัฒนากลับมาสู่การที่เราจะสามารถพูดถึงธุรกิจเราได้เราสามารถมาบอกต่อในจุดแข็งของเรา
ครับ
เราสามารถต่อยอดธุรกิจของเราเนี่ยกลับไปได้อีกอืมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
โอเค
โอเคค่ะ
เอ่อ เอ่อ ตอนนี้ไอก็ทำหลายละ ทำหลายอย่างด้วยนะ ไม่ใช่แค่ จริงๆนี่ดูสภาพยังเหนื่อยอยู่เลย <laughs> ทำอะไรบ้างตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะไอก็เป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจส่งออกอย่างที่หลายๆคนจำได้ก็คือส่งออกสินค้าไทยไปอาหรับตะวันออกกลางนะคะ
แล้วคุณไปทำอะไรกับพี่แอฟอ่ะ
อ๋อ อ่า นอกจากจะมีการก่อตั้งหลักสูตร
<laughs>
CEO IDOL แล้วก็ยังมีการได้รับเชิญกลับไปเล่นละครที่ช่องวัน
อ่า เล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
story ของของประสบการณ์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างเด่นชัดไปยังเรื่องของสายปราบนิดนึงเราก็เลยได้มีโอกาสกลับไปในฐานะนักแสดงที่รับบทนักการเมืองนะคะ
อ่า
อืม
ฝั่งฝั่งดีฝั่งดีเป็นสายปราบนิดนึง
เออ
ก็ character ใกล้เคียงกับประสบการณ์จริงค่ะที่เราได้มีโอกาสเอ่อ
อืม
มีประสบการณ์กับ Forex ที ดี เนาะ
อืม
อืมแล้วเราก็ก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะเราไม่ได้ชวนใครมา เราก็มา บอกว่าสิ่งที่ ซี อี โอ ท่านหนึ่งได้มีโอกาสทำไว้มันอาจจะไม่ใช่ผลดี แล้วมันก็ยังมี ซี อี โอ แฝงอีกหลาย ๆ องค์กรที่กำลังทำ
อืม
อืม
ในเรื่องแบบนี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยค่ะ
อืมคือในบทบาทที่เราได้รับคือมันจะสะท้อนออกมา
ค่อนข้างจริง ๆ ไม่ได้ไปอิงเรื่อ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 งนี้เรื่องธุรกิจ forex หรอกค่ะ แต่ว่าจะไปอิงเรื่องของความเป็นการเมืองแล้วก็ความยุติธรรม
อืม
นะคะ ความยุติธรรมต่อต่อนางเอกแล้วกัน คงจะพูดได้เท่านี้ต้องติดตามนะคะ
อ่า
นี่ผมไม่ได้เผลอบอกอะไรไปเมื่อกี้ใช่ไหม
คดีรักร้าง คดีรักร้างค่ะทางช่องวันค่ะ
ใกล้ใกล้ยังค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มถ่ายแล้วค่ะ ก็จะ on air ปีหน้านี้แล้วค่ะเร็วๆนี้แล้วค่ะ
อืม อืม
ครับ
ทางพี่เต้ล่ะค่ะ
ผมผมก็จะมี
ใกล้จะเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ก็ใกล้แล้วฮะใกล้จะมีลูกแล้วฮะก็คริสต์มาสนี้ครับก็น้องยา
อ่า
ดีใจด้วย
ดาก็จะได้ก็เรียกว่ามาเจอ
น้องยาดา
ผมเจอภรรยาแล้วก็เจอคุณน้าคุณอา
คุณน้า
อ่า
คุณพี่
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นลูกคนแรกลูกสาวด้วยแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คุณแม่ก็คุณแม่ผมก็ไม่ใช่คุณแม่ดิคุณแม่ของยาดาเนี่ยก็เขาเรียกว่าภรรยาเนี่ย
คุณภรรยา
ก็เริ่มเคลื่อนตัวลำบากแล้วเขา
เออ
ท้องใหญ่ครับผมก็
คุณสวีทกันมากเลยนะใน Facebook อะ
อ่า
ใช่รักกัน
เรากดไลค์ไม่ทันเลย
ก็อย่างจริงๆปกติทุกคลาสอ่ะเขาจะมาด้วยนะแต่
อืม
อืมอ๋อ
ว่าก็ให้พักเพราะว่าเริ่มเคลื่อนตัวลำบากครับผม
ค่ะ
อืม
ครับ
อันนี้เตรียมเตรียมความพร้อมในการที่จะคลอดอะไรยังไงมีเลิกวันไหมครับ
เตรียมเตรียมหลายอย่างนะครับแต่ว่ากำหนดวันเนี่ยก็ให้พระเจ้าเป็นคนนำก็อยู่ในช่วงวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็เพื่อนบ้านผมน้องนิวนิวจิ๋วอ่ะก็เป็นเพื่อนบ้าน
ครับ
อ๋อ
กัน
อ่า
ก็ขับรถมานั่งคุยกันว่าเนี่ยจะซื้ออะไรกันดีเพราะเขาก็เจ็ดเดือนใกล้ๆกับเรานะฮะ
เออ อืม
โอ้ดีเลย
ก็ก็เลยกลายเป็นเหมือนต่อไปลูกเราลูกเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะก็ช่วงงานแม่และเด็กที่ผ่านมางาน บี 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 ผมไปเปิดบูธด้วยพอดีผมทำธุรกิจผ้าเปียกเด็กแล้วก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กนะครับก็คือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ดอกเตอร์เพนกวิน ก็กลายเป็นเราได้เจอแม่ๆเจอคุณพ่อเจอเด็กๆเยอะมากก็ได้ประสบการณ์อีกมากมายเลยนะครับแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้โหของใช้เด็กๆนี่มันเยอะจริงๆนะครับแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะเตรียมให้ใช่ไหมครับ
โอ้ดีเลย ค่ะ พระเจ้าอยู่ข้างๆเลยใช่ไหม
กลัวกลัวว่าลูกออกมาแล้วเวลามันจะน้อยลงไหมครับกลัวว่าเราจะติดลูก
<laughs> ครับผม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ ต้องแบ่งเวลาครับเพราะว่าอย่าง
อืม
CEO IDOL เนี่ยมันไม่ใช่แค่วันเสาร์หรืออาทิตย์วันเดียวมันจะมีระหว่างสัปดาห์ที่เราต้องคุยงานกันแต่ผมก็เชื่อว่าเราสามารถจัดสรรเวลาได้คือพ่อแม่ยังไงก็ต้องทำงานครับอย่าอ้างลูกครับว่ามีลูกแล้วทำงานไม่ได้นะครับก็ต้องทำงาน
เดี๋ยวเรามาตัด before after กันนะคะ
นะฮะก็ต้องทำงานเพื่อลูกเนี่ยครับแต่ก็แต่ว่าก็ขอบคุณอย่างเอาจริงผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าช่วงคลาสที่สองเนี่ย
อ่า
ผมประชุมน้อยลงเพราะว่าพอภรรยาเตรียมเตรียมมีลูกใช่ไหมครับ
อืม
ธุรกิจที่ผมต้องวางให้กับภรรยาอย่างดรเพนกวินเนี่ยผมก็ใช้เวลากับมันเยอะพอสมควร
อืม
สารภาพว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้เข้าประชุมเลย แต่ผมขอบคุณไอและทีมงานมากซึ่งเขาก็ส่ง report แล้วเขาเข้าใจว่าเฮ้ยพี่เต้ติดอันนี้พี่เต้ติดนี้เพราะว่า มันเป็น มันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ง่ายนะการเป็นคุณพ่อแล้วผมก็เชื่อว่าผมได้รับการสนับสนุนจากทุกคนนะ
ใช่ อืม
เพื่อนๆ partner ทำงานด้วยกันเขาก็เข้าใจว่าเฮ้ย พี่เต้ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่แต่ว่าเดี๋ยวพอหลังคลอดนะครับก็จะต้องจัดสรรเวลาละ เพราะโปรเจกต์ปีหน้าเนี่ยขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ตผมก็ต้องไปอยู่ดีถูกไหมฮะนั่นหมายถึงว่าเฮ้ยเราต้องวางแผนในการดูแลลูกให้ดีด้วยครับ
ทราบมาว่าพี่เตถึงขั้น cancel งานละครที่ไต้หวันเลยอ่ะ
ใช่จริงๆผมอ่ะมีละครไทยค่ายเดียวค่ายค่ายค่ายใกล้ๆหนูได้แหละ
อืม
แต่ว่าคือพอดีมันคิวมันมันชนหลายอย่าง แล้วก็สำคัญคือมันจะชน CEO IDOL ด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะยังไม่รับ แต่ว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งที่มันคุยไว้นานแล้วก็จำเป็น แต่ว่าเป็นหนังของจีนที่มาถ่ายที่ไทย
อืม
ก็จะเป็นช่วงสิ้นปีนี้แหละครับ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคน เรื่อง